안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับ เรากลับมาอีกครั้งกับการอัปเดตเรื่องราวของ BABYMONSTER รวมไปถึงชวนทุกคนเนี่ยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับ BABYMONSTER กันนะครับ ตอนนี้เบมอนเนี่ยเขาปล่อยคลิปใหม่มานะครับ จากที่โปสเตอร์เนี่ยปล่อยมาก่อนหน้านี้ให้แฟนๆได้เขาดาวรอดูกันนะครับ คลิปเต้นคลิปใหม่ล่าสุดเลยนะครับ กับ Batter Up Dance Practice Video คลิปห้องซ้อมในตำนานนะครับ ห้องซ้อมของตึกดำไฟสลัวสลัวมืดมืดนะครับ ดูลึกลับน่าค้นหาเข้ากับ BABYMONSTER ครั้งนี้ไฟในห้องเนี่ยสว่างขึ้นกว่าวงรุ่นพี่นะครับทุกคนเห็นหน้าค่าตาเด็กๆเบมอนทุกคนแบบชัดเจนเลย แถมในตอนนี้เนี่ยคลิปเต้นคลิปนี้ก็ยังยอดวิวดีมากๆอีกด้วยนะครับ ปล่อยมาในช่วงเวลา สี่ทุ่มนะครับของทางประเทศไทยเราในวันที่ สิบสอง นั่นเอง สิบสอง สี่ทุ่มไทยนะครับ หรือว่าเที่ยงคืนวันที่ สิบสาม ของเกาหลีใต้ คลิปเต้นห้องซ้อมถูกปล่อยออกมานะครับ ตามที่ทาง วาย จี นั้นได้ปล่อยโปสเตอร์ให้แฟนๆได้รอกัน และก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับ การมาครั้งนี้เป็นห้องซ้อมแบบจริงจังกับมุมกล้องนะครับที่ไม่ได้ตัดสลับไปมา เป็นเพียงแค่แบบว่า moving ไปตามความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆ ซูมเข้าซูมออกเท่านั้นเองนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าโอเคคลิปนี้ดูง่ายหน่อยไม่เวียนหัว เพราะแฟนคลับเบมอนในตอนนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแค่เด็กน้อยหรือวัยรุ่นเท่านั้นนะครับ ผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นแฟนคลับของ BABYMONSTER ด้วยเช่นเดียวกันในการเต้นครั้งนี้เด็กๆก็มาในชุดที่ทะมัดทะแมงเป็นแฟชั่นของแต่ละคน เต้นง่ายแต่งตัวตามได้ด้วยนะครับทุกคนชิลๆเลย กางเกงวอร์มเอยกางเกงยีนเอยแล้วก็เสื้อที่แบบชิลมากๆ แต่ว่า charisma และเสน่ห์ของเบมอนแต่ละคนนั้นเนี่ยก็ไม่แผ่วไม่ลดลงไปเลยนะครับ เราจะมาชวนทุกคนพูดถึงกันทีละคนเลยดีกว่าสำหรับในคลิปนี้นะครับ ไม่ได้เป็นการวิเคราะห์ลายเต้น แต่ว่าจะมาพูดถึงในแง่มุมของคนดูอย่างเราๆสำหรับเราเนี่ยจากที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับ มันทำให้ได้เห็น performance ที่ชัดเจนแล้วก็ลายเต้นที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่ากล้องเนี่ยไม่ได้ตัดสลับไปมา แต่เป็นเหมือนคล้ายๆกับ moving version นะครับ ที่จะไหลไปตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ choreograph ของเด็กๆเบมอนนั่นเอง ก็มีซูมเข้าซูมออกบ้างอย่างที่ได้พูดไป แต่ว่าลายเต้นของแต่ละคนเนี่ยเราจะได้เห็นแบบรายละเอียดที่ชัดแล้วก็ดูง่ายมากยิ่งขึ้น แค่เปิดต้นมาเนี่ยชิกิต้าก็คือทำเท่มากๆแล้วนะครับ แต่ละคนเวลาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเหมือนเป็น perform ที่มีพลังแล้วก็ดูโตกว่าอายุแต่ละคนมากๆ ดูเป็นผู้ใหญ่สุดๆไปเลย และก็ตามมาด้วยการร้องท่อนเปิดนะครับของรามินั่นเอง สาวรามิที่มีเสน่ห์มากๆ และหลายคนเนี่ยก็บอกว่ารามินั้นได้ยืน center บ่อย แต่ทำไมดูไม่มีเสน่ห์ แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยเรารู้สึกว่ารามิเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ทั้งการร้องลูกเล่นที่แบบว่าส่งผ่านการแสดงสีหน้าของรามิเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลย ไม่ได้จืดชืดอย่างที่บางคนเนี่ยคอมเมนต์ไว้ ตอนยืน center เองก็โดดเด่นนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับทุกคนนี่เป็นเพียงแค่เพลงแรกเท่านั้นต้องรอดูเพลงต่อๆไปด้วยเราจะได้เห็นถึงความพัฒนาการของเด็กๆเบมอนไปพร้อมๆกันแถมในท่อนฮุกเนี่ยรามิก็ทำได้ดีด้วยนะครับค่อนข้างชอบมากๆเลยกับการทำท่าตีเบสบอลของรามิโรราดาอินแสงเหนือเนี่ยก็แซบไม่แพ้กันเลยนะครับถึงแม้จะอยู่ในแก๊งมักเน่ไลน์แต่ว่าใน part ของตัวเองก็ทำได้ดีเสียงร้องก็มีเสน่ห์ด้วยและที่สำคัญการเต้นของโรรานั่นเนี่ยก็ไม่เป็นรองใครเลยนะครับทุกคนเล่น inner ดีมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงในเรื่องการเต้นเท่าไหร่แต่ว่าเวลา perform กับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ไม่ drop นะครับแถม inner น้องเนี่ยยังดีมากๆอีกด้วยมาถึงพาริตากันบ้างนะครับกับท่อนลีลีข้าวสารในตำนานที่จะแบบกางมือก็ได้จะเตะขาก็ได้นะครับท่อนนี้หลายๆคนบอกว่าเหมือนทำขึ้นมาเพื่อพาริตาคนเดียวเท่านั้นแถมการแสดงสีหน้าของพาริตาเนี่ยยังดีมากด้วยค่อนข้างแซ่บเลยทีเดียวนะครับเจ้าหญิงน้ำแข็งที่หลายๆคนบอกดูเย็นชาแต่ว่าพอเต้นมาเนี่ยลายเต้นคือชัดเจนเลยและก็พัฒนาขึ้นมากๆจากวันแรกที่เราได้เห็นจนถึงในตอนนี้นะครับที่สำคัญเนี่ยแฟนๆบอกว่าตอนพาริตาทำหน้าดุคือสุดยอดมากโคตรเท่เลยพี่มักเน่น้อยชิกิต้านะครับคนนี้เนี่ยตัวแซบเล็กพริกขี้หนูของจริงเรื่องการแสดงสีหน้า inner ออกมาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยชิกิต้าเขาเก่งมากๆอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าเก่งตั้งแต่เด็กเลยร้อยล้านมีมดังนั้นการแสดงสีหน้าเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงลายเต้นชิกิต้าก็เป็นคนที่ลายเต้นดีนะครับสวยเป๊ะคมแล้วก็ชัดแถมที่สำคัญเนี่ยจัดระเบียบร่างกายเก่งด้วยเรื่องการร้องเนี่ยก็ได้รับคำชื่นชมมาอยู่แล้วนะครับพอมา perform รวมกันแบบนี้ชิกิต้าก็ยังสามารถที่จะทำให้ตัวเองนั้นโดดเด่นขึ้นมาได้แล้วก็ดึงดูดสายตาผู้คนได้ดีมากๆอันนี้โดนชมไปหลายคนแล้วแรปเปอร์ไลน์กันบ้างดีกว่านะครับพี่ใหญ่รุกะของเราแรปแล้วโคตรเท่แรปแล้วโคตรหล่อบอกเลยว่ารุกะเนี่ยเป็นอีกคนนะครับที่ตกแฟนคลับทั้ง fanboy fangirl เนี่ยเข้าด้อมได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ออกมายืนแรปเท่ๆก็ทำเอาทุกคนกรี๊ดแล้วทั้งหนุ่มทั้งสาวและยิ่งมาเจอกับสไตล์การเต้นที่ค่อนข้างจะลงตัวแล้วก็เป็นสไตล์ที่ชัดเจนของรุกะแล้วด้วยนะครับบอกเลยว่าเพลงนี้แล้วก็ท่อนแรปนี้ค่อนข้างส่งรุกะมากเลยพอส่งปุ๊บเนี่ยพี่รุกะเขาก็รับนะครับดังนั้นเลยทำออกมาได้ดีมากๆแรปของรุกะก็เลยกลายเป็นตำนานอีกหนึ่งตำนานสำหรับ Batter Up ไปเลยแรปรุกะไปแล้วเรามาดูแรปไฟลุกอย่างอาสะกันบ้างดีกว่านะครับคนนี้เนี่ยอินเตอร์ชอบกันสุดๆกับความแรปแบบพ่นไฟรัวๆไม่ว่าจะภาษาอะไรมาเถอะสามารถทำได้หมดเลยนะครับอันนี้แม่เกาชื่นชมมาด้วยว่าอาสาเนี่ยเป็นคนที่แรปแล้วคมชัดมากทั้งๆที่ไม่ใช่คนเกาหลีเป็นสาวญี่ปุ่นแต่ว่าแรปภาษาเกาหลีได้รัวแล้วก็รัวจริงๆนะครับรัวยิ่งกว่าอะไรปิดท้ายด้วยบราท่อนนี้เนี่ยอินเตอร์คือกรี๊ดสลบนะครับให้กับความเท่ของสาว Boss Baby อาสานั่นเองแต่ละคนเนี่ยก็มีลายเต้นที่เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสไตล์ของตัวเองนะครับแต่ว่าเมื่อหกสไตล์มารวมกันอยู่ใน Batter Up จาก BABYMONSTER ในครั้งนี้เนี่ยมันกลับลงตัวมากๆสำหรับเราเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะครับยิ่งมาเจอกับคลิปเต้นที่ทำให้เราได้เห็นถึงความชัด ลายเต้นที่ไม่ต้องแบบพึ่งมุมกล้องหรือว่าอาศัยมุมกล้องให้ดูเท่เนี่ยสาวๆก็สามารถทำให้ Batter Up เนี่ยเป็นเพลงที่โคตรเท่ออกมาได้ โดยเฉพาะท่อนที่เต้นรวมกันนะครับ อันนี้เนี่ยทรงพลังมากๆ โจ๊ะพึมๆด้านหลังก็สุดยอด ใส่สุดใส่เต็มไม่มีใครกักอะไรทั้งนั้น เหนื่อยแค่ไหนไม่รู้นะครับ แต่ว่าเบมอนเขาเนี่ยรวมตัวกันแล้วเหมือนพลังมันคูณเข้าไปอีก ตอนนี้คูณหกเดี๋ยวอีกหน่อยคูณเจ็ดล่าสุดตอนนี้เนี่ยยอดวิวนะครับลงไว้ประมาณ สาม ชั่วโมงปาไปเกือบเกือบเจ็ดแสนแล้วคือขึ้นเร็วมากๆ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ายอดวิวของ Batter Up Dance Practice Video นั้นจะใช้เวลาในการทะลุ สิบ ล้านในกี่วัน เพราะว่าตอนนี้คลิปเต้นอื่นๆเนี่ยเขาก็ทะลุ สิบ ล้านไปไกลแล้ว ใครนะครับที่ได้ดูเด็กๆ BABYMONSTER เต้นในคลิปห้องซ้อมนี้แล้วเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่า ลายเต้นของใครถูกใจถูกจริตแม่แม่มามีคนไหนกันบ้าง มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ใครคิดเห็นเหมือนกันกับเราตรงกันไหม หรือว่ามองเห็นอะไรที่มากกว่าหรือยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ แต่เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบ Batter Up ในเวอร์ชันนี้ไม่แพ้กับเวอร์ชันอื่นๆเลย เพราะว่าเราเนี่ยชอบมากๆ แถมยังได้ดูแฟชั่นด้วยนะครับ นอกจากจะได้ดูการเต้นการแสดงของเบมอนแล้วเรายังได้เห็นถึงแฟชั่นของ BABYMONSTER กับการแต่งตัวเข้าห้องซ้อมนั่นเองสำหรับในคลิปนี้นะครับยาวหน่อยก็ชวนทุกคนเมาส์มอยกัน ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยและอย่าลืมเลยเด็ดขาด อย่าลืมเข้าไปดูคลิปเต้นของ BABYMONSTER กันนะครับ นอกจากจะเป็นคลิปล่าสุดนี้กับ Dance Practice นะครับ ยังมีคลิปอื่นๆ ทั้ง School Version แล้วก็ยังมี Special Debut Special ด้วยนะครับ ไปดูกันที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมเลย M V จริงๆ เต็มๆนะครับ เข้าไปดูกันให้เยอะๆสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง